สวัสดีครับผม เจอกันอีกครั้งครับผมวันนี้อำนาจโซล่าเซลล์ครับผมวันนี้มาอยู่ที่อำเภอพิชัย จังหวัดอุตรดิตถ์ครับผมวันนี้มาติดตั้งโซล่าเซลล์นะครับผมชุดสี่แผ่น ให้ชมก่อนอันนี้สี่แผงเป็นแผง mono สามร้อยแปดสิบห้าวัตต์สี่แผง ครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมก็ช่วงนี้ก็จะได้ดูไลฟ์สดเกี่ยวกับการติดตั้งปั๊มน้ำบาดาลเช่นเหมือนเหมือนดังเช่นเคยครับผมเพราะว่าตอนนี้ก็ จะหนีจากรถเจาะมาอยู่กับชุดโซล่าเซลล์แล้วครับผมตอนนี้ วันนี้พามาชมเนี่ยครับผมชุดสี่แผง หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ อ่าเพื่อนๆหลายคนทักมาถามเยอะเลยว่ามันจะไหลดีไหมออกดีไหมไอ้สี่แผงใช้ปั๊มพันห้าน่ะอ่านี้สี่แผงตอนนี้ช่างกำลังต่อประกอบอยู่ตอนนี้ลงปั๊มอยู่ครับผมอันนี้ท่อออกสองนิ้วจะลงปั๊มไปที่ยี่สิบเมตรเพราะว่าน้ำตรงนี้ไม่ลึกครับผมตอนนี้นายช่างกำลังลงปั๊มอยู่ตัวปั๊มเนี่ยเป็น หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ ดี ซี brushless ระบบเดียวตัว สิบเจ็ด คิว นะครับผม อันนี้เดี๋ยวจะพาดูชมความแรงแล้วก็ดูตอนว่า มีแดดไม่มีแดดมันไหลแตกต่างกันยังไงวันนี้ผมจะให้ดูครบ จบทุกกระบวนความครับผมสำหรับผู้ไหนที่ยังสงสัยอยู่เกี่ยวกับโซลาร์เซลล์ อันนี้ก็เป็นเหล่า เอฟ ซี ผมครับเนาะคุณลุงสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
อันนี้ก็พี่ก็เป็นเพื่อนเฟซเฟซบุ๊กผมเนาะ อ๋อผมเนี่ยติดตามตัวผมมานานแล้วเนาะลุงเนาะ
ครับ
นานแล้ววันนี้มาติดกี่ชุดเนี่ยชุดสามนิ้ว
จุดสามนิ้วบ่อหนึ่ง
บ่อหนึ่งอันนี้ชุดสองนิ้วนี่ทำโชว์
สอง สองนิ้วทำโชว์เทสน้ำดู
ทำโชว์เทน้ำดูทำโชว์
ถ้าพอใจก็
เอาเลย
เอาเลย
ฮะผม เปอร์เซ็นต์จะได้เอานี่สูงเลยเนี่ย <laughs> อันนี้ลุงอยู่ที่ไหน
อยู่อำเภอพิชัยตำบลนาอิน
พิษณุเอออุตรดิตถ์เนาะ
อุตรดิตถ์ครับ
ครับผมแกก็มีพื้นที่ตรงนี้นาสี่สิบไร่เนาะลุงเนาะไม่ทันทำการเกษตรเนาะ
ครับ
ติดใช้น้ำมันก็เปลืองน้ำมัน
ไร่ สองนิ้วก็ไม่ทัน
สองนิ้วก็ไม่ทัน
บ่อเดียวไม่ทันต้องเอาสองบ่อเลย
สองบ่อ
ครับ
อีบ่อหนึ่งสามอีบ่อนี้สองเนาะ
ครับ
เดี๋ยวอันนี้ผมพาชมบ่อแรกก่อนเดี๋ยวจะได้ดูบ่อสอง อันนี้พื้นที่ตรงนี้แกก็ทำสวนครับผมสี่สิบไร่ใช้น้ำเยอะ
ทำนาครับ
อัน ทำนาอันนี้ปกติลุงใช้อะไรปั่น
ใช้ไดใช้เครื่องปั่นครับ
ก่อน ใช้เครื่องปั่นใช้
ครับ
submerse ของไฟฟ้า
ครับ
แล้วใช้ไดรถไถนามาฉุด
ครับ
ปั่นไฟเนาะเปลืองน้ำมัน
เปลืองน้ำมัน
สู้ไม่ไหว
อ่าลองใช้โซล่าเซลล์บ้าง
โซลาร์เซลล์ดีกว่าเนาะ
อ่า
เสียทีเดียวลงทุนครั้งเดียว
ดูมานานแล้วกว่าจะตัดสินใจ
ครับผมดูมานานแล้วเนาะอำนาจโซลาร์เซลล์ครับผม ตัวจริงเสียงจริง
ครับ ใน YouTube นะ
ตัวจริงหลอกกว่าใน YouTube ลุงเคยบอกว่าใน YouTube ทำไมเท่าแท้วะ ตัวจริงทำไมหนุ่มวะนมกว่าวะตัวปลอมหรือเปล่าวะตัวจริงนี่แหละครับผมเนี่ย ไม่ขึ้นกล้องครับผม เดี๋ยวพาชมตอนน้ำไหลอีกทีครับผมเนี่ยสำหรับคนไหนที่ อยู่เขตละแวกอำเภอไอ้ภาคเหนือตอนล่างนะครับผมพิษณุโลกนะเออสุโขทัยอุตรดิตถ์ตรงนี้ครับผม อ่าผมจะมาเปิดร้านอยู่ที่อำเภอพิษณุโลกนะครับอำเภอเมืองพิษณุโลก อ่าภายในเดือนนี้ครับผมน่าจะเป็นวันพรุ่งนี้ก็จะเปิดร้านครับผมอ่าเป็นจุดกลางสินค้าสำหรับอ่า ลูกค้าท่านไหนที่มีปัญหาติดตั้งไปแล้วต่อไปหากันไม่ไกลแล้วครับผมอยู่ในตัวเมืองพิษณุโลกเลยมาเลือกซื้อได้สินค้าครับผมเดี๋ยวผมจะลงรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องกับการเปิดร้านอีกทีนะครับผมคลิปหลังเนี่ย เดี๋ยวก็จะรู้ว่าร้านผมอยู่ซอยไหนตอกไหนของอำเภอเมืองพิษณุโลก นี่ครับผมตอนนี้ลองปั๊มอยู่อันนี้ท่อสองนิ้วตอนนี้เป็นเวลาสามโมงหน่อยๆปั๊มทำงานอยู่สักประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของการทำงานของปั๊มนะครับผมปั๊มตัวนี้จะแรงขึ้นไปอีกกว่านี้ครับผมตอนนี้ตอนเช้าก็ตอนนี้ได้อยู่ประมาณ อ่าเครื่องตัวนี้กินแอมป์อยู่ประมาณสี่เก็บห้าแอมป์ถ้าเต็มที่ของมันคือแปดแอมป์ครับผมสี่แผงอ้าว ปั๊มตัวนี้ต่อเต็มสเปคได้แปดแผงนะครับผมอันนี้แค่แค่สี่แผงครับผม ก็แรงแล้วครับผมประหยัดต้นทุนในการ ลงทุนในการติดตั้งนะครับผมก็ไม่จำเป็นต้องไปต่อแปดต่อหกครับผมเนี่ยหรือว่าใครมีต้นทุนสูงหน่อยก็ใส่เป็นหกแผงแปดแผงเอาตอนนี้มันก็จะกระพุ่งตกตรงนู้นแหละครับผมถ้าเป็นหกแผงแปดแผง ปั๊มก็จะทำงานเต็มที่ได้เร็วขึ้นเป็นไงลุง โอเค คือไหม
ตอน ถ้าดูสองบ่อมันไม่ไม่ขาดก็น่าจะเสียเงิน
ไม่ อ่าน่าจะได้เสียเงินเพิ่มเลยเนี่ย ดูแล้วเนาะเพราะว่าคุณลุงเนี่ยก็ติดสองบ่อติดกันตรงนี้บ่อนึง ตรงนู้นบ่อนึงตรงนู้นจะติดติดสองแรงแต่ท่อออกสามนิ้ว ตรงนี้ก็จะใช้สองนิ้วครับผมลองเล่าเพื่อนๆ เอฟ ซี หน่อยระหว่างปั๊มอันนี้กับไฟฟ้าเนี่ยที่ลุงใช้อยู่ตัวไหนแรงกว่ากันเอาตอนนี้
ตอนนี้ก็เท่ากันแหละแต่ถ้าแดดแรงก็น่ากลัวจะดีกว่าไดเนาะ
เท่ากันแล้ว น่ากว่าจะแรงกว่าใดเนาะ
ครับ
ตัวเก่าใช้เสมอกี่แรงอยู่เรานะ
สามแรง
สามแรง
ครับ
สามแรงแต่ตัวของโซล่าเซลล์นี่แค่สองเนาะ
ครับ
ครับผมนี่หลายๆคนยังสงสัยอยู่ระหว่าง submerse ไฟฟ้ากับโซล่าเซลล์ไหนไหลแรงกันดูเอาครับผมเนี่ยอันนี้ปั๊มทำงานแค่ห้าสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับเนี่ย ยังไหลขนาดนี้แล้วครับผมเอาสำหรับท่านใดสนใจนะครับผมเป็นชุดประกอบพร้อมส่งก็ตัวนี้ราคา สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทครับผมเอาไปติดตั้งเองมีแผงโซล่าเซลล์สี่แผงพร้อมปั๊มสายไฟตู้ปากบ่อเชือกเรียบร้อยถ้าเป็นชุดติดตั้งชุดนี้อยู่ สี่หมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับผมติดตั้งทั่วประเทศไทยรับประกันสองปีครับผมมีปัญหาเป็นตัวไม่ต้องซ่อมซ่อมไม่เป็นสวัสดีครับผม